มาเด้อผีมาโหลดเด้อผีมามือนี่ผีบ่กล้ามานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ว่างเว้นจากภารกิจ ได้มีโอกาส กลับมาพักผ่อนที่สวนอยู่บ้านนะครับก็จะพาเพื่อนขึ้น ไปหาบรรยากาศการนอนทำภูมิประเทศ ตามหัวไร่ไปนะแบบฉบับทหารพรานนะครับวันว่างๆของทหารพรานเนาะ นอนเอา บรรยากาศอาจจะมีการดักหนูดักสัตว์หรือแอบ ตกปลาตามบ่อ ชาวบ้านก็ได้นะ ตามในเขตอิทธิพลของผมนะครับนี่ ผมเผาก็ไม่ค่อยได้ซักนานๆที เจ็ดวันซักครั้งหนึ่ง จะไม่งั้นจะไม่เหนียวเพราะว่าเขาเรียกว่า เหมือนเสื้อผ้าแหละเสื้อผ้าซักครั้งหนึ่งผมก็เจ็ดวันซักครั้งหนึ่ง โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป หา ภูมิประเทศในการนอนเปกันช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวครับลมมันจะแรงหน่อย
นี่แหละครับเพื่อนๆบรรยากาศ ช่วงนี้หน้าหนาวหน่อยนี่ดอกหญ้าคอมมิวนิสต์มันเกิด ลมพัดวิววิว ต้นมะกอกป่าครับเก็บไปใส่ส้มตำได้นะ ฝรั่ง แต่ก็ยังมีฝนอยู่ นี่ครับดูครับ ทุ่งนี่เป็นมะกอกป่านะครับที่พามาดู ต้นมันเนี่ย ใส่ส้มตำใส่อะไรเปลือกก็สามารถถากไปใส่ผัดเผ็ดได้ เนี่ย ที่ผมถ่ายให้ดูตอนนั้นอันนี้พาไปดูลูกมันลูกเต็มต้นเลยครับรอมันหล่น ใส่ต้มปลาใส่ พวกหนูทำถั่วลำอะไรได้นะครับ เราก็จะเก็บ ดีกว่าให้วัวครับ สี่ห้าลูกก็พอแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดักหนู ทางไร่ข้าวโพดใกล้ๆกันนี่ครับใกล้กับที่นอนไม่ไกลกันมาก โอเคครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่คือแหล่งน้ำแหล่งอาหารของเรา ต้องอยู่ที่แบบนี้ครับมีน้ำอย่างน้อยก็น้ำข้าวหรือมีปลา มีปลาไหลถ้าขยันหานะครับ ไม่ต้องกลัวเจ้าของครับอย่างมากก็กินน้ำบ้านผู้ใหญ่บ้านครับแถวนี้ ส่วนมากเดี๋ยวผมมานอนนะครับเพราะ ชาวบ้านเขาไว้ใจครับป้องกันวัวควายไม่ให้ โจรขโมยมาขโมยวัวเพราะกลางวันเขาจะเลี้ยงกลางคืนเขาปล่อยทิ้งไว้นะครับ นั้นมีอะไรเขาไม่หวงผมนะครับ หน้านั้นเป็นป่ามัน ถ้าต่ำมีร่มแบบนี้พอจะป้องกันลมได้หน่อย เราต้องหาที่ผูกครับ อ่า นี่เจอฝาเขียง นะใกล้ๆบ่อ เหมาะเลยครับนี่ บรรยากาศเหมาะครับ นี่ผูกเปได้เลย ระหว่างเสา เสาปูนอย่างดีแน่น มันเป็นร่องรอยการทำโซลาร์เซลล์ของแปลงทุเรียนฝั่งนู้น เห็นไหมครับ มีแต่ทุ่งหญ้า ไม่มีบ้านเลยนะครับ แต่ผมชอบนะ เพราะ เงียบดี นี่ผูกเปนอนตรงนี้ ก่อไฟตรงนี้ เประหว่างเสานี่พอดีเลย แหมเหมือนทำมาเพื่อสำหรับผมจริงๆเลย ลมมาทางทางทิศทิศนู้น ทิศเหนือ ก่อไฟตรงนี้ก็ได้ ตรงนู้นก็ได้นะครับ เพื่อให้ฟันไฟ ช่วยไล่ยุงเวลากลางคืน ก็หาปลามากินกันครับ เอาบรรยากาศตอนเย็นกับตอนเช้า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำนะครับ นี่หูปลาไหลถ้ามีปลาช่อนปลานิล นู่นมะขามก็มี ดูลมพัดวูวูวู ด้านหน้า เดี๋ยวเป็นป่ามันเดี๋ยวผมจะถ่ายวิวด้านหลังให้ดู นี่ดู เคชั่นป่ามะม่วงลม เราอาจจะหาอาหารได้จากต้นนี้ อาจจะมีมดแดง อาจจะมีผึ้งหรืออะไรแต่ที่แน่คือไป ให้ดักหนูนะครับ โอเคครับ
สบาย สบายครับ นอนไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวหมอกถ้ากลัวหมอกก็ถึงผ้ายางกันฝนข้างบนนะครับ ลมมันจะมาทางโน้นทิศเหนือ ก่อไฟตรงนี้ ตอนนี้เตรียมการเสร็จแล้วครับ กับดักหนูก็ ดึกๆจะไปวาง เดี๋ยวก็จะ ปักเบ็ดปลาไว้ที่บ่อนี้ ดูปลาไหลไม่รู้จะได้หรือเปล่า ก็ มีมีดเดินป่า ก็หลวงพ่อโป้ง มาไว้กันผี อากาศดีครับแถวนี้ คือนอนต้องห่มผ้าห่มหน่อยแต่ว่ามีเสื้อหนาๆไม่มีปัญหาเลย เอายางรถไว้จุดไฟ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมา ดูตอนกลางคืนนะครับว่า
บรรยากาศค่ำคืนครับ ก่อไฟไล่ยุงให้มันควัน เอ้ยก็ หกทุ่มแล้วครับก็หนาวอยู่ อากาศก็เริ่มเย็นลงมาน้ำหมอก ไม่ได้กลางพยาง ครับ มาเด้อผีมาโหลดเด้อผีมาเด้อผีมาโหลดเด้อผี นี่ก็ผ่านเพื่อน
เย็นดีครับ นี่ก็หกทุ่มแล้วครับ นำไอ้การร้องเพลงเนี่ยมาเด้อผีมาโหลดเด้อผีมาเด้อผีมาโหลดเด้อผี สนุกสนานดีครับผม ตอนนี้ครับมีไฟสปอตไลท์มาช่วย เดี๋ยวตอนเช้าจะพาไป ดูบ่วงดักหนูนะครับเผื่อได้ ดักในป่ากระโพดกลางคืนไม่สะดวกไฟไม่มีครับส่องไม่ได้ มีพานเพื่อนมานอนนะครับสบายดีครับ ป่ากลางคืนไม่ต้องกลัวอะไรครับ กลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวรอสว่างนะครับว่า จะได้หนูหรือเปล่าเนาะ โอเคครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบกองไฟ มาเด้อผีมาโหลดเด้อผี ก็จะได้ยินเสียงหลีดลิงเลไลล้อนะครับบรรยากาศแถวนี้ เหมาะ การดำนะครับเพื่อนๆ เออ
อากาศดีครับแก้หนาวครับผม แก้หนาวครับ น้ำมนต์ครับ น้ำมนต์สี่สิบดีกรี ไม่ต้องห่วงเรื่องยุงนะเพราะว่าฟัน ไฟเราเราจุดไว้เหนือลม เขาก็จะพัดมาทิศเหนือผมนอนทิศใต้ อากาศดีมากครับ น้ำมนต์ครับสี่สิบดีกรีไม่ต้องห่วง เพื่อนๆ มีวันว่างๆของทหารพรานครับผม หาลุยก็ลุยแบบนี้แหละครับ จับปลาชาวบ้านมั่งหมูชาวบ้านมั่งไก่ชาวบ้านมั่ง โอเคครับ หกทุ่มแล้ว ยังนอนไม่หลับ มันเย็น ก็เดี๋ยวเจอกัน ช่วง เช้าครับผม เพื่อนได้ มาหนึ่งตัว ยังเปียกน้ำหมอกอยู่เลยนะครับดิ้นลงคลองในป่าข้าวโพด นี่เราเดินตัดป่าไปถือว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่ดักหนูได้ เป็นนายพรานใช้บ่วงเหล็กครับ เราเอาไปไว้ออมกินที่บ้านครับ นอนป่าครับโคตรป่าสวนก็พอได้หาแบบนี้นะครับถ้ามันได้ จะได้ไม่ได้ถ่ายตอนไปเก็บมาให้ดูนะครับเพราะไม่นึกว่ามันจะได้ โอเคครับเพื่อนๆ